สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eyes นะครับเกมผีกระสือนะครับ วันนี้จะมาเล่น2 รุม 1นะในด่านคฤหาสน์นะครับผมจะปรับเป็นฝันร้ายเลยนะครับมา เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มีใหม่ปะ เออตรงนี้มีใหม่ไอตู้เนี้ยมีใหม่ ไม่คุ้นเลยอะ ต่อหน้าต่อตาเลย เกือบ มาอีกแล้ว ไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าเราเกิดที่อื่นด้วยนะเราไม่ได้อันนั้นนะ เฮ้ยใช่ป่าวะ เออเราเกิดที่เดิมมาถูกแล้ว ผมไม่ได้เล่นนานนะลืม เฮ้ยแต่ก็ใช่ดิมันต้องเกิดตรงนี้ใช่ไหม เปล่าวะ ลืมอ่ะ จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน โอเค เดี๋ยวรอมันลงมาก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะ น่ากลัวจังวะ รู้สึกว่าไม่เจอเลื่อยนี่ เฮ้ยทำไมรอบนี้ไม่เจอเลื่อยวะ เฮ้ยมันกำลังโอ้ไม่ได้วะ เราจะไปด้านบน รอ เฮ้ยมันไม่ยอมไปทีปะ โอ้ใช้เกือบหมดแล้วเนี่ย โอ้ยมันไม่ยอมไปปะ ขึ้นมาอีกแล้ว หมดแล้วหมดแล้วอาย ไม่ยอมไปสักที ธนาก็ต้องไปแล้วครับไม่ไปก็คงไม่ได้แล้วอายหมดแล้ว โอเคตอนนี้แหละ รีบไปเลย <laughs> ตามหลัง ยังไง ใน Roblox ก็สู้ของจริงไม่ได้ครับ ฉบับต้นฉบับนี่คือดีสุดละ โอเค โอ้ยอย่าเปิดดิ <laughs> ไม่มาหรอกมั้ง อ๋อเจอเรื่อยแล้ว รีบเลย มาแล้ว อีกนิดเดียว เรียบร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับผมแล้วนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยาก พูดคุยกับผมก็คอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับก็ไว้เจอกันในครั้งหน้าครับบ๊ายบาย